กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำอันนี้ฮะ ผ่านอันนี้ด่าน Very Hard นะฮะ แบบ เมื่อวานผมผ่านไปครั้งแรกผมใช้แค่ยูคารินะฮะหนึ่งดาวนะฮะผมเนาะ หนึ่งดาวนะฮะแล้วก็ ยุยสองดาวนะทั้งๆที่ผมทำเป็นสามดาวได้นะแต่ว่า ผมก็ลืมไง เพราะเขาบอกว่าผมได้เศษแล้วผมก็ลืมนะผมมันจะมองนะว่าจดจ่อกับ dungeon นะครับผมเนาะ เนี่ย ผ่านเรียบร้อยมันจะขึ้น complete เนาะ มาดูทีมนะฮะทำคลิปวันนี้ก็เป็นทิปดีๆสำหรับน้องๆที่ไม่มีทีมนะฮะ อ่าจะต้องมีจิกะนะฮะยุย พุดดิ้งเอ่อจิกะยุยยูคารินะฮะหนึ่งดาวก็ได้ยูคารินะฮะ แล้วก็ขอให้อัพ rank เจ็ดให้หมดทุกอย่างต้อง rank เจ็ดหมดแล้วก็พุดดิ้งเนี่ยก็ชิสรุเนาะใครไม่มีก็เอามาโฮหรือโนโซมิก็ได้ผมขอมันนะครบถ้าใครไม่มีสี่ตัวเอ่อไม่ครบห้าตัว มีสี่ตัวก็ยืมเพื่อนในกิลได้นะตัวหนึ่งนะเป็นห้าตัวนะผม ตอนแรกผมก็จะใส่ ผมจะเก็บพุดดิ้งไว้นะเพราะพุดดิ้งชอบตายนะครับผม ผมจะเก็บพุดดิ้งไว้เอาไว้เล่นด่านสุดท้ายนะฮะ อ่า ด่านแรกเราใส่อะไรไปก่อนก็ได้ผม ยังไงก็ผ่านนะฮะแต่ทีมสุดท้ายต้องใช้จุจิกะยุยยูคาริฮะสามตัวหลัก แล้วก็ใครจะใช้พุดดิ้งจุนหรือว่าโนโซมิ
出番ですわね。
มาโฮก็แล้วแต่อีกสองตัวนะฮะ
一気に行くよ。
แต่ผมใช้พุดดิ้งกับชิซุรุนะฮะเพราะชิซุรุเป็นตัว damage ได้ด้วยนะฮะ นี่ ด่านแรกก็ใช้ทีมอะไรก็ได้นะอย่าให้แทงเราตายแค่นั้นพอนะฮะ
勝利。
เพราะมันจะได้เศษมันด้วยนะเศษตัวละครนะฮะ นี่ก็ใช้ทีมเดิมไปนะฮะแต่จะมีตัวเราตายตัวหนึ่งนะฮะ
準備できたよ。受けてみなさい。
ต้องด่านสูงๆไว้ก่อนนะจะมีตัวตายตัวหนึ่งอ่ะตัวอย่าให้ตัวสำคัญสำคัญเราตายนะผม
みんなを癒して。
ตามจริงใช้ auto ไม่ได้นะฮะต้องเล่นมือเอานะฮะ เล่นมือเอามันจะดีกว่า อันนี้ก็ผ่านเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงด่านมังกรนะครับผมเนาะ น้องๆท่านใดพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดยังไม่ผ่านก็ดูคลิปนี้เป็นเป็นประโยชน์ได้นะฮะเอาไป ดูเป็นแนวทางผมมีพุดดิ้งนะแต่ผมจะไม่เอาลงนะเพราะมันจะมีด่านหนึ่งที่พุดดิ้งจะต้องตายนะฮะ เก็บไว้นะฮะเพราะว่าเอาไว้ในด่านสุดท้ายนะครับผม
受けてみなさい。一気に行くよ。テンペストブレード。次で安らかに眠れ。
ชินบุปาบลดเกาะนะฮะ ตามด้วย damage
私にお任せなさい。ノーブルアサルト。
โอเค
よくできたね。よしよし。
ผ่านได้สบาย นู่นแหละด่านสุดท้ายค่อยมาลุ้นนะฮะ ของก็จะได้ของดีๆเยอะนะเศษตัวละครก็ดูด้วยนะว่าไม่ได้อะไรนะฮะ มีคนบอกผมได้ยุยแล้วเศษตัวละครได้ยุยจากด่านนี้เนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ยุยผมเป็นสามดาวแล้วแล้วก็ยูคาริผมก็เป็นสองดาวแล้วนะฮะ
お姉ちゃんの本
แต่ตอนแรกที่ผมผ่านนะยุยสองดาวแล้วก็
パニッシュ。
เอ่อ
一気に行くよ。
ยูคาริหนึ่งดาวนะฮะ
テンペストブレード。私に任せて。
ซึ่งตอน stream นี่ก็ฮามากนะครับผม <laughs> ทั้งที่ผมมีมีเศษ dungeon เยอะอยู่แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเศษผมผมมี dungeon เยอะผมก็แทนที่ผมจะแลกเศษ dungeon เป็นยูคาริสองดาวก่อนแล้วค่อยมาผ่านบอสก็ได้นะฮะ ผมก็ลืมนะฮะผมก็อยากผ่านเร็วๆอ่ะ
終わった。
ตอนนั้นยูคาริยังเป็นหนึ่งดาวนะฮะแล้วก็ เอ่อ ไอตัวฮิวผมยุยยังเป็นสองดาวอยู่นะฮะ แต่ตอนที่ทำคลิปตัวนี้ยุยสามดาวแล้ว ยูคาริสองดาวแล้วนะ ใครที่เป็นยูคาริหนึ่งดาวก็เวลหกสิบถึงหกสิบห้าน่าจะเข้าได้สบายๆนะฮะ
みんなのお姉ちゃんのよ。
หกสิบ
私にお任せなさい。
หกสิบเอ็ดหกสิบสองก็ผ่านได้นะฮะไม่ยาก
一気に行くよ。テンペストブレード。恐怖安らかに眠れ。
รถเกาะ
ファントムテラー。
ยุยฮิวไม่ทันอากิโนะตายนะครับผม
みんなを癒して。地を紹介します。守ってみせる。な、お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。一気に行くよ。テンペストブレード。
โอเค
恐怖を刻みます。
อากิโนะตายช่างช่างมันฮะไม่เป็นไรนะครับผม เอามีตัวอื่นมาแทนได้อากิโนะตาย
やったね。私たちの勝ちだよ。
พอชิซุรุผมแทงตัวเดียวก็ได้นะฮะ ได้เศษเยอะนะใครผ่าน dungeon Very Hard เราจะได้เศษเยอะก็ดูทีมผมเป็นแนวทางนะผมเนาะ เอาแท้งตัวเดียวแล้วเพิ่ม damage มาก็ได้ผมแต่อย่าให้ชิซุรุตายนะผม
守ってみせる。次で決めるよ。刻みます。やれるよ。安らかに眠れ。
รถเกาะไป
テラー。
อันนี้ก็สับไปนะผม เฮ้ยโดนโอ้ย ใช้ไม่ทันฮะโดนอันนี้ก่อนนะครับผม
私に任せて。みんなを癒して。教えてあげる。
โดนอันนะเล่นก่อนเลยนะจีต้าตายเลยนะผม
お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。止まって。
โอเคนะฮะตอนแรกผมจะผ่านตั้งแต่จะทำคลิปตั้งแต่ด่านสุดท้ายเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวบางคนเขาไม่ผ่านนะฮะ
お姉ちゃん大
ผมก็มาเล่นให้ดูว่าเก็บตัวที่เราจะ save ไว้นะฮะตัวที่เราจะเล่นด่านสุดท้ายไว้ อย่างพุดดิ้งสำคัญมากผมก็เก็บไว้นะฮะ อ่า แต่ชิซุรุก็อย่าให้ตายนะผมต้องใช้ชิซุรุด้วยนะฮะ
初音ちゃん、ダメ。飛んでけ
เฮ้ยโอ้โห ทามากิ
ー。安らかに眠れ。ファントムテラー。教えてあげる。
เอาตัวนี้ป่วนก่อนนะฮะ
ハートラブストーム。私に任せて。みんなを癒して。守ってみせる。そこで。それ。任せて。お姉ちゃんも本気だよ。
ชิซุรุโอ้ยไม่ตายนะผม
すみません。や
เวรกรรมเวรกรรม แทงอย่าตายอย่างเดียวนะฮะ
基地を紹介します。だめ。
โอเค ขอให้ชิซุรุผมไม่ตายก็พอแล้วนะฮะ
幽霊たちが手伝ってくれたので。
ด่านนี้ ใครมาแทนดี ชิสนะยิงก็ได้เนาะไม่ยากนะครับผม ก็รวมๆแล้วก็ต้องมีจิกะนะยุยยูคาริสามตัวหลักนะผมแล้วก็ อีกสองตัวก็เป็นตัวแท้งตัวไหนก็ได้ที่มีฮิว
安らかに眠
แล้วก็ไปยืมเพื่อนเอาก็ได้ครับผมใครไม่มีอีกตัวหนึ่งเนาะ
いいんだよ。
ใครที่มีกิวอยู่ก็ให้เพื่อนตั้งตั้งตัวที่เราจะยืมไว้นะฮะ
ええ。
แต่ผมไม่ยืมผมใช้ตัวผมผ่านเลยนะฮะ
みんなのお姉ちゃん。お姉ちゃんも本気だよ。
ไม่ได้ออโต้นะต้องเล่นมือนะครับถึงจะผ่านนะฮะคอยกดเพราะบางทียุยมันจะฮิวแบบผิดจังหวะนะฮะ
マジ？
โอเค อ่าอีกด่านสุดท้ายก็จะเจอแล้วนะครับผม ไอตัวยั่วยุเอ่ออีโอนี่ก็ดีมากนะฮะเอาไว้สับเปลี่ยนนะฮะเนี่ย
次の授業は何？
เรายั่วยุก่อนเขานะฮะ เราก็จะได้เปรียบ
恐怖を刻みます。
เฮ้ยแทงจะตาย
ええ。安らかに眠れ。ファントムテラー。だ、お姉ちゃんも本気だよ。
อย่าให้แทงตายนะชิสรุนะผม เอา โอเค นะครับผม
飲み込みが早くて嬉しいわ。
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจัดทีมนะฮะสู้กับบอสนะครับผม สู้เลยนะฮะ ทีมก็จะมี ยุยยูคาริ จิกะพุดดิ้งชิสรุนะฮะทีมนี้เลยนะครับผม เลเวลผมก็หกสิบหกไปแล้วตอนนี้นะฮะ เอาละครับผม ต้องกด skill เองนะครับผม
私に任せて。みんなを癒して。
นิวก่อนนะฮะ ผมจะไม่มองอะไรนะนอกจากเกจพลังข้างล่างนะครับผมเนาะ
攻めていきましょう。
เกจพลังมานานะฮะ
足止めし準備
อ๋อกลางโล่ครับกลางโล่
聖なる盾よ。
โอเค พุดดิ้งนะฮะ จะใช้เวลานานหน่อยนะผม
お姉ちゃんも本気だよ。
โอเคนะฮะ พยายามดูเกจดีๆนะฮะ เกือบตายนะผม
みんなを癒して。風の精霊よ、大気の加護を。
มันทุบตอนนี้อันนี้ยังไม่กลางนะผม อ่ากลางอยู่คาริกลางโล่นะฮะ พุดดิ้งบัฟนะฮะตัวเอ็มเอง รอชิสลุนะฮะตีดัน damage ผมไม่มองหน้าจอเลยนะผมมองแต่เกจพลังสีฟ้าใต้ตัวละครนะครับผม แล้วก็ใช้อัตโนมัติ ปึ๊บโอเครอดฮิว นะฮะ ฮิวต่อ
私に任せて。みんなを癒して。準備完了よ。
กลางนะฮะ
聖なる盾よ。攻めていきます。
อันนี้ก็ บัฟตัวเขาเองนะฮะกินพุดดิ้ง เลือดเต็มมาอีกรอบรออันตีนะครับผม
足止めしお姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。
เวลาหมดนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเวลาหมด เราเข้าไปเล่นใหม่ได้นะฮะ
だよね。
เวลาหมดทีมไม่ตายเข้าไปเล่นใหม่ได้นะฮะจนกว่าบอสจะตายนะผม โอเค ทำแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็จะผ่านบอสได้อีกนะครับผม
頑張るね。みんなのお姉ちゃんだよ。
ฮิวนะครับผมกดให้ทันด้วยนะ
大気の加護を。準備完了よ。聖なる盾よ。
โอเค
みんなを癒して。やれるよ。守ってみせる。このよっ、お姉ちゃんも本気だよ。
อ่า สวย ผมไม่ได้มองอะไรเลยมองเกจพลังมานาอย่างเดียว โอเค นิวอย่าลืมใช้นะฮะต่อเนื่องนะฮะ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาด
大気の加護を。攻めていきましょう。もう大丈夫。
สังเกตกิจเวลาเล่นต้องมีสมาธินะฮะดูเกจมานาดีๆนะครับผม สังเกตเกจมานาดีๆเราก็ต้องใช้สมาธินะครับผม อ้าวพุดดิ้งกลางโล่นะฮะ ก่อนที่มันจะใบ้เราก็ดีนะฮะให้กลางโล่ก่อนที่มันจะใบ้เราก็ดีนะฮะเราจะไม่ติดใบ้นะครับผมเนาะ
大気の加護を。
私に任せて。
อ่าเลือดเต็มแล้ว ไม่ต้องกลัว
お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。この攻めていきましょう。
ยูคาริกลาง เออได้ยูคาริกลางแล้วครับผม เดี๋ยวรอมันทุบอ่าหมดเวลาไม่เป็นไรนะฮะทำเหมือนเดิมนะฮะ ไปที่ dungeon นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมนะฮะเลือดก็จะเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ เริ่ม battle ต่อนะฮะผม ช่วงสุดท้ายจะแรงมากนะอันตรายนะฮะต้องคอยกดดีๆ
風の精霊よ。
พยายามกดย้ำๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวบอสแทรก แทรก turn มาก่อนเรานะฮะ ใครมีชิซุรุมันจะดีเพราะมันเป็นตัว damage ได้นะฮะ
守ってみせる。
ยูคาริต้องกลางเร็วๆเกตนะฮะเกตเออ เกตมาคอยยังชั่วนะกลางโลกก่อนได้เปรียบนะผม
私に任せて。みんなを癒して。風の精霊よ。
โอเค
大気の加護を。来ないで。お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。止まって。攻めていきましょう。
เอาละฮะอุ้ยกลางทันไหมเนี่ยกลางไม่ทันโดนใบก่อน <laughs> โอ้โห นิดเดียวเองเมื่อกี้ก่อนเอ่อเกือบจะกลาง ทันก่อนโดนใบนะฮะ โอเคหิวกลับมา หิวพลังกลับมาคืนนะฮะ
みんなを癒して。
พุดดิ้งทำ damage ชิสรุนะฮะทำ damage ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ รอยูคาริกลางโล่นะฮะ
甘えていいんだよ。この
ตอนแรกผมมายูคาริหนึ่งดาวนะฮะยุยสองดาวก็ผ่านได้เลเวลหกสิบห้านะครับผม
守ってみせる。
ถ้าใครมีทีมแบบนี้ไม่ผ่านก็ต้องรอเลเวลหรือไม่ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะผม เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะฮะเวลาหมดหรือ ตายตัวเดียวก็ออก อ่าออกเข้ามาใหม่นะถ้าตายตัวเดียวก็ออกเข้าใหม่ได้นะฮะ ถ้าทีมเราตายตัวหนึ่งแล้วก็ออกเลยออกเข้าใหม่แล้วเข้าแบบนี้นะฮะหรือว่าไม่ตายเวลาหมดก็เข้าแบบนี้ได้ครับผม นะฮะเลือดบอสก็จะลดเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายให้ออกเข้าใหม่เลยนะครับผม
絶対に守ってあげる。お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。私に任せて。
みんなを癒して。
ยูคาริกลางเออทันพอดีนะครับผม
聖なる盾よ。
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฟสหลังมันจะแรงหน่อยนะครับผม
プリン。
ถ้ามีใครตายหนึ่งตัวกดออกเลยถ้าหมดเวลาก็กดเอ่อกดเข้ามาใหม่ได้แล้วถ้าตายก็กดเข้ามาใหม่ได้นะฮะตายหนึ่งตัวกดออกแล้วเข้ามาใหม่ ยูคาริกลางโล่ไม่ทัน
準備完了よ。聖なる盾よ。
ฮิวกลับมาครับผม
みんなを癒して。それ、お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。
จิกะเร็วจิกะเออจิกะฮิวนะฮะพอดีเลย
大気の加護を。この
พุดดิ้งก็ทำ damage ไปนะครับผม สี่พัน
守ってみせる。
ยูคารินะฮะยูคาริ รอยูคาริกลางโล่อย่างเดียวนะฮะก่อนใบ
準備完了よ。聖なる盾よ。
ฮิวกลับมานะฮะ
みんなを癒して。風の
ฮิวกลับมา
大気の加護を。足止めし。お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。攻撃。
พุดดิ้งทำ damage นะฮะ ผ่านไหม
プリンにして
อีกดอกเดียวผ่านนะครับผม
来ないで。攻めていきましょう。
อีกทีเดียว ยูคาริกลางโล่อ้าวผ่านแล้วนะฮะ ก็ทีมง่ายๆอย่างนี้นะครับผมก็สามารถผ่านได้เลยนะครับผม
怪我はありませんか？
นะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะถ้า เวลาหมดหรือมีตัวใดตัวหนึ่งตายนะฮะผมแล้วก็ออกไปแล้วเข้ามาใหม่ได้นะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะ ผ่านนะผมพอผ่านแล้วก็จะได้เศษนะฮะนี่ เหรียญสามร้อยนะฮะตุ้มหูอะไรก็ว่าไปนะครับผมเนาะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะฮะผมก็ผ่านให้ดูตั้งแต่ด่านหนึ่งจนด่านสุดท้ายเลยนะผมเนี่ย ก็ เพื่อนๆก็เอาไปใช้นะฮะให้มีประโยชน์นะฮะผมทำให้ดูเลยบางคนก็ ไม่รู้ว่าผ่าน Very Hard ยังไงพอตายปุ๊บก็กดออกเลยไม่รู้นะมันสามารถ ตายตัวนึงแล้วกดออกแล้วเข้าใหม่ได้แล้วก็เวลาหมดก็ออกเข้าใหม่ได้จนกว่าจะผ่านนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยังไงก็ขอเล่นเกมให้สนุกเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปดีๆมาฝากแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะเกมนี้ผมก็ stream บ่ายสองกับหนึ่งทุ่มตรงนะฮะยังไงก็เจอกันได้นะฮะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม